สวัสดีครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้นำปฏิทิน จ่ายเงินอสม.เดือนละ500 บาท ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 นะครับ ของเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงเดือนกันยายน 2564 3 เดือนนะครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 1 มิถุนายน 2564 ครับ วันจ่ายมีดังนี้ครับ ของเดือนกรกฎาคม 2564 จ่ายวันที่ 18 สิงหาคม 2564 ครับ ของเดือนสิงหาคม 2564 จ่ายวันที่ 17 กรกฎาคม จ่ายวันที่ 17 กันยายน 2564 แล้วก็ของเดือนกันยายน 2564 จ่ายวันที่ 18 ตุลาคม 2564 ครับ สวัสดีครับ
ล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร